ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง แรนดอมคลิปนี้เราจะมาตรวจสอบพลังงานของคุณ คุณเป็นอย่างไรในสายตาของผู้คนเหล่านี้ที่เขาสนใจคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหัวหน้างาน เพื่อนร่วมงาน ป้าข้างบ้าน คนในครอบครัว นะ คนรักเก่า แฟนเก่า คนรักเก่านะ คนใหม่ด้วยนะคะ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ เขามองคุณเป็นอย่างไร ณ ตอนนี้เวลานี้ตรวจสอบพลังงานของคุณในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้นะคะ ลัคนาราศีที่มาเจอคลิปคลิปนี้ เลโอราศีสิงห์ธาตุไฟ สกอร์ปิโอราศีพิจิกธาตุน้ำ แคนเซอร์ ราศีกรกฎธาตุน้ำ วิโก้ ราศีกันธาตุดิน เจมินาย ราศีมิถุนธาตุลม มาราศีเมษ ราศีพิจิก ยูเรนัสธาตุลมมิถุนตุลกุม ปราเซส ราศีมีนธาตุน้ำ ตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณมี สาม ห้า แปด สิบเจ็ด สี่ ยี่สิบหก แล้วก็ สิบสอง นะคะส่งมาพลังงานคุณเข้ามาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวตนของคุณพลังงานของคุณ พลังบุญของคุณหรือว่าความโดดเด่นที่อยู่ในตัวของคุณ ที่ผู้คนเหล่านี้รู้จักกับคุณเนี่ยนะคะ เขาเห็นสิ่งใดในตัวของคุณ เขาเห็นพลังงานใดในตัวของคุณนะคะ เราใช้ไพ่แสงสุขในการตรวจสอบพลังงานบุญนะคะ มีใครบางคนนะคะที่คิดอยากจะกลับมาหาคุณ นะเป็นคนรักเก่าความสัมพันธ์เก่าได้นะตอนนี้เวลานี้รู้สึกว่าเขาอะมีความคิดถึงคุณมากๆนะคะแล้วก็อยากจะกลับมาหาคุณ นะแล้วก็เสียใจแล้วก็เสียดายนะเขาคนนี้ ออชอบที่จะนั่งอยู่คนเดียวนะเงียบๆหรือว่าเป็นคนที่เหมือนมีอารมณ์คิดถึงคุณเหงาๆในช่วงเวลากลางค่ำกลางคืนนะคะตัวของคุณเนี่ย มีพลังงานของการที่นะใช้ชีวิตอย่าง เรียบง่ายมีความสุขนะอาจจะเป็นบั้นปลายชีวิตได้หรือว่าอาจจะเป็นนะวัยเกษียณได้ด้วยนะคะและพลังงานของคุณซึ่งมีใครที่กำลังที่จะเหมือนคิดถึงคุณเนี่ยเขาเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะไม่รู้ว่านะเป็นเพราะสาเหตุอะไรคนคนนี้ถึงนะคิดถึงคุณจนตัวเองไม่สบายเลยนะคะแล้วก็เวลาที่เขาไม่สบายเนี่ย เขาคิดถึงคุณมากๆเขาคิดถึงช่วงเวลาที่ตัวของคุณเนี่ยดูแลใส่ใจห่วงใยเขาบางคนท่านนะคะก็มีความโดดเด่นในเรื่องของการแบบเหมือนช่วยเหลือนะคะดูแลเยียวยาหรือว่ามีอาชีพนะเป็นหมอเป็นพยาบาลเป็นคนที่ช่วยเหลือคนเจ็บไข้ได้ป่วย นะคะแล้วตัวของคุณเนี่ยเหมือนกับมีในเรื่องของการที่ยังไม่ลืมอดีตนะเป็นพลังงานของคนที่เจ็บปวดเสียใจ กับสิ่งที่สูญเสียไปนะคะ แต่ตอนนี้น่าที่จะมีในเรื่องของการตื่นรู้แล้วก็เข้าใจวิถีชีวิตนะคะ พลังงานของคุณเป็น แสงเทียนเนี่ยคือผู้ที่ตื่นรู้ผู้ที่เข้าใจปัญหาชีวิต ผู้ที่หลุดพ้นจากปัญหาต่างๆนะ ผู้ที่มอบแสงสว่างให้กับผู้อื่น ชี้แนะแนวทางให้กับผู้อื่นนะคะ ตัวคุณมีทางเลือกมีโอกาสเข้ามาในชีวิตมากมาย หรือว่าคุณอาจจะมีอาชีพการงานหลายๆช่องทาง ก็ได้เช่นกัน มีทั้งอาชีพหลักแล้วก็อาชีพเสริม ตัวคุณตื่นรู้แล้วก็เข้าใจถึงปัญหาความทุกข์ต่างๆนะ คุณหลุดพ้นจากความทุกข์ คุณหลุดพ้นจากปัญหาต่างๆนะ ณ ตอนนี้เวลานี้ไอ้คนที่คิดถึงคุณเนี่ย ก็อาจจะอยู่เหมือนกับว่าเขา คือเขาเบื่อเขาเซ็งอะนะคะ เบื่อเซ็งในช่วงเวลาที่เหมือนกับว่าตัวของคุณเนี่ยไม่ได้คิดถึงเขาแล้วนะ หรือว่าคุณไม่ได้เหมือนกับว่า เออ เขาเข้ากับคุณคือไม่ได้ติดต่อพูดคุยกันแล้วอารมณ์นี้นะ นี่คือกลุ่มคนที่เหมือนกับว่าคิดถึงคุณ กลุ่มคนที่อาจจะนึกถึงคุณพูดถึงคุณนะคะ กลุ่มคนที่พูดถึงคุณเนี่ยนะ ก็จะเป็นกลุ่มเหมือนกับว่าคนใกล้ตัว ภรรยาเก่าสามีเก่าแฟน คนคบคนคุยเก่า เพื่อนแล้วก็สังคม กลุ่มคนที่ทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจ นะ กลุ่มคนที่ทำให้ทำร้ายคุณ นะ ทำให้คุณนะ อาจจะมีการเปลี่ยนงานออกงานย้ายงานอารมณ์นี้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ผู้คนเหล่านี้นะ หัวหน้างานเพื่อนร่วมงาน คนรักเก่า คนรักใหม่ คนในครอบครัว ป้าข้างบ้าน เขามองว่าคุณเป็นอย่างไรนะตอนนี้เวลานี้ เขามองว่าชีวิตของคุณเป็นอย่างไรนะคะ พลังงานของคุณเป็นอย่างไร ขอดูอดีตคุณเป็นยังไง อดีตนะคะ พวกเขาที่มีความรู้สึกเห็นเหมือนเหมือนกัน รับรู้เรื่องราวของคุณเหมือนเหมือนกันเนี่ย อดีตเขารับรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับคุณ อดีตเขารับรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับคุณนะคะ ขอไพ่สิบใบก่อน The Wheel of Fortune เขาบอกว่าคุณเป็นคนโชคดี นะ คุณเหมือนกับเรียกว่าเหมือนเส้นทางชีวิตของคุณอะ เหมือนโชคชะตาลิขิตให้คุณเป็นคนที่โชคดีมาก โดยที่ตัวของคุณเนี่ยนะคะ เหมือนกับว่าคืออาจจะไม่ได้อยู่นิ่งไม่ได้อยู่เฉยเนาะ นะ เป็นคนที่แบบเหมือน เป็นคนที่เรียกว่าขยันนะ มองว่าเป็นคนที่ เออสุขสบายนะ เหมือนมีรายได้ หรือว่ามีอาชีพ หรือว่าเส้นทางที่คุณจะต้องเจอเนี่ย ฟ้าลิขิตให้คุณเหมือนกับ ห้ามอยู่เฉยๆนะ เออ แล้วก็มีอาชีพมีรายได้หลายๆช่องทาง มีโอกาส นะคะ มีในเรื่องของการเดินทาง มีเรื่องของการที่แบบทำธุรกิจการงานหลายๆช่องทางนะคะ แล้วก็ประสบความสำเร็จ แล้วก็เหมือนกับว่าต้องไปเจอปัญหาหลายๆเรื่องอะนะคะ เจอผู้คนหลายๆนิสัยนะ เจอสังคมที่เกลียดนะ ที่ไม่ชอบคุณอิจฉาคุณนะคะ เจอพลังงานของกลุ่มคนที่แบบเหมือน ที่เข้ามาแบบสร้างความวุ่นวายให้กับคุณเนี่ย มันคือเส้นทางที่คุณถูกลิขิตกำหนดมานะคะ ให้ไปเจอกลุ่มคนเหล่านั้นนะ ให้ไปเจอสังคมแบบนั้น และชีวิตของคุณณตอนนี้เวลานี้น่าจะเป็นคนที่เรียกว่าประสบความสำเร็จแล้ว ไปสู่เส้นทางของคุณแล้วนะ คุณก็สามารถที่จะบริหารจัดการชีวิตของตัวเองได้นะ มีความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เกินตัว มีความนิ่ง มีความสุขุมนะคะ มีความไม่วอกแวกนะคะ ไม่สนใจพลังงานของบุคคลรอบข้างนะคะ แล้วก็จากที่ผ่านเรื่องราวประสบการณ์ชีวิตมาเนี่ย ทำให้ตัวของคุณเนี่ยมีความอ่อนโยน มีความให้อภัยเห็นอกเห็นใจนะ ชีวิตเจอเรื่องราวมามากมาย เจอความวุ่นวายมามากมาย ปัจจุบันนี้มีความเป็นผู้ใหญ่เกินตัวนะ มีความมั่นคงในด้านของจิตใจ มั่นคงในเรื่องของอาชีพการงานด้วย ดูร่ำรวย ดูประสบความสำเร็จ และมีชื่อเสียง เป็นคนจิตใจดี เป็นคนที่รู้จักให้อภัย แล้วก็เห็นอกเห็นใจผู้อื่น แล้วก็ดูเป็นคนที่แบบว่า คือไม่ชอบอยู่นิ่ง ไม่ชอบอยู่เฉยนะ ชอบทำงานหาเงิน แล้วก็มีความสุขมากๆ ชีวิตมีความสุขมากหลังจากหลุดพ้นจากนะปัญหาสังคมบุคคลรอบข้างนะ นี่คือพลังงานของคุณเนาะ เขามองคุณแบบนี้คือชีวิตที่หลุดพ้นมาจากความวุ่นวาย ชีวิตที่มีรายได้หลายๆช่องทาง ชีวิตที่แบบต้องเจอเส้นทาง เจอปัญหาชีวิตมาเยอะนะ แต่ก็ยังทนได้ แต่ก็ยังสามารถที่จะบริหารจัดการได้ เหมือน เหมือนเป็นคนที่เรียกว่าอ่ะเกิดมาในรูปแบบของการที่คือมีเวทมนต์อะนะคะ แต่ แต่ไม่ใช่ไพ่เป็นเวทมนต์นะ แต่เป็นไพ่ The Strength ที่เอาอยู่ทุกสถานการณ์นะคะ คือแล้วก็จนมาเจอเส้นทางของตัวเองอะ เส้นทางของความร่ำรวย เส้นทางของการเป็นเศรษฐี เส้นทางของการมีความสุขนะคะ โดยที่ผู้คนเหล่านั้นเนี่ยนะ คุณนั่งหัวเราะเยาะเขานะ คุณนั่งแบบนั่งหัวเราะนั่งขำเขาที่แบบเขาพยายามขัดขวางคุณแต่ไม่ประสบความสำเร็จนะ ชีวิตคุณไปไกลแล้วนะ มัวแต่มาหยุมหัวกันนะคะ ชีวิตไม่ได้ไปไหนเนาะ มัวแต่มาอิจฉาคุณอะไรเงี้ย เดี๋ยวเรามาดูซิว่าหัวหน้างาน คนที่เป็นหัวหน้างานคุณอดีตหรือว่าปัจจุบันก็ได้นะคะ เขามองคุณเป็นอย่างไร มองชีวิตคุณเป็นอย่างไร ณ ตอนนี้แหละ เวลานี้ หัวหน้างาน เพื่อนร่วมงาน ป้าข้างบ้าน ญาติพ่อแม่พี่น้อง คนรักเก่า เขามองคุณอย่างไร เรามาเริ่มต้นที่หัวหน้างาน อุ๊ย หัวหน้างานชื่นชมคุณค่ะ เขาบอกว่าคุณเป็นคนที่ได้รับโอกาสดีๆ มีเป็นคนที่มีความโชคดีนะคะ ไม่ว่าจะโชคดีเรื่องของการงานและโชคดีเรื่องของการเงิน จน นะคะ เป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายที่ร่ำรวยประสบความสำเร็จ นะคะ แล้วก็เป็นคนที่ดูแลตัวเองได้เป็นอย่างดี เป็นคนที่ค่อนข้างจะคิดเครียดคิดมากคิดเยอะนะ แต่เป็นคนที่เหมือนกับว่าการที่คุณเครียดคิดมากคิดเยอะอาจจะเป็นในเรื่องของธุรกิจการงานหรือว่าการเงินก็ได้ ทำให้ตัวของคุณเนี่ยกระตือรือร้นนะคะ ที่อยากจะประสบความสำเร็จ นะ เป็นคนที่ค่อนข้างเนี่ยเหมือนกับ ชอบ เหมือนไม่ค่อยสุงสิงกับใครนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ มองแล้วก็โฟกัสในเรื่องของเป้าหมายในชีวิต เป็นคนที่เหมือนกับว่าไม่ว่าคุณจะเจอสถานการณ์เหตุการณ์อะไรเนี่ย โอ้โห สิบ สิบดาบ The Tower ออกงานเปลี่ยนงานตกงานย้ายงาน หัวหน้างานก็ไม่ ไม่เคยจะเป็นห่วงคุณเลยนะ ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าเหมือนกับว่าคือไม่รู้สึกอะไร รู้ว่าคุณเอาตัวรอดได้ นะคะ ชื่นชมคุณมาตั้งนานแล้วแหละ นะ แต่ไม่บอกคุณ แต่การที่คุณแบบออกงานเปลี่ยนงานย้ายงานไปเนี่ย เขารู้ว่าคุณเอาตัวรอดได้ เพราะว่าคุณเป็น The Fool นะคะ คุณรักอิสระ คุณไม่ชอบความวุ่นวาย คุณไม่ชอบความ เรียกว่าเหมือนเจอคำพูด เจอพลังงานลบนะ จากเพื่อนจากสังคม นะคะ หัวหน้างานชื่นชอบชื่นชมคุณนะ ว่าคุณเก่ง นะ คุณเป็นคนจิตใจดีมีเมตตา ในช่วงเวลาที่คุณทำงานด้วยเนี่ย เออ คุณก็เป็นคนน่ารักแหละนะ พ่อม่ายแม่ม่ายคือโดดเด่นนะ เออ ถ้าแบบยิ่งมีหัวหน้างานที่เป็นผู้ชาย นะคะ หัวหน้างานก็จะชื่นชมชื่นชอบคุณเป็นพิเศษ แต่ถ้าเป็นผู้หญิงก็คือคุณก็เป็นคนที่อัธยาศัยดีน่ารัก นะคะ แต่ก็ ก็รู้แหละว่า เออ ถ้าแบบคุณทำงานแล้วไม่มีความสุขเนี่ย เออ คุณก็ไปตามเส้นทางของคุณ แต่รู้ว่าคุณไม่ลำบากแน่นอน นะคะ คุณไม่ได้ทำตามใจตัวเองอ่ะ คุณทำเพราะว่าคุณรู้สึกว่าคุณไปได้ คุณรอด นะคะ แต่ถามว่าไอ้สิ่งที่ทำให้คุณไป หรือว่าบีบบังคับให้คุณไปเนี่ย อาจจะเป็นปัญหาบุคคลใกล้ตัว เพื่อนร่วมงานก็ได้ ที่สร้างความวุ่นวายให้กับคุณนะ คุณก็เลยไปนะ คุณต้องการพื้นที่ส่วนตัว คุณต้องการสร้างอนาคตของคุณให้มั่นคงนะ เหมือนเข้าใจคุณเลยอ่ะ ก็มองว่าคุณเป็นคนที่ดูแลรับผิดชอบตัวเองได้นะ ไม่ชอบความวุ่นวาย เป็นคนที่ศึกษาเรียนรู้มีในความรู้ความสามารถเกี่ยวกับเทคโนโลยีโซเชียล การพูด การเจรจา เป็นคนชัดเจน เป็นคนเด็ดขาดนะ เป็นคนที่ค่อนข้างเนี่ยเหมือน วู่วามหรือว่าใจร้อน อารมณ์ร้อน แต่ก็เป็นคนที่รักอิสระ นะ จริงๆแล้วคือไม่เยอะ ไม่ ไม่ค่อยสุงสิงกับใคร ไม่ยุ่งกับใครนะ เออ แต่เป็นคนที่เหมือนกับว่าถ้าแบบมีใครมายุ่งด้วยก็คือรำคาญ อะไรเงี้ย ชอบไปไหนมาไหนทำอะไรคนเดียว แต่ก็คือการทำงานเนี่ยก็คือดี รับผิดชอบดีนะคะ อดทนดี นี่คือสิ่งที่หัวหน้าชื่นชมคุณนะคะ และ เพื่อนร่วมงาน อื้อหือ เพื่อนร่วมงานมาส่องนะจ๊ะ ไม่รู้ใคร เข้ามาส่องแล้วเขารู้สึกยังไง The Moon เสียใจ เสียใจมาก อิจฉาหรือเปล่า ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่มีความรู้สึกแบบมาส่องมาสืบมาดูชีวิตคุณ แล้วรู้สึกเสียใจที่เห็นคุณประสบความสำเร็จ มีรายได้หลายๆช่องทางนะ คุณประสบความสำเร็จ ในขณะที่เขาเนี่ยวุ่นวายนะ เออ หูดับตับไหม้อยู่นะ กับเพื่อนนะ กับเพื่อนที่ไม่จริงใจ กับเพื่อนที่แบบเรียกว่ารออยู่หัวเขา ในขณะที่คุณนะคะ เป็นคนขยันทำงานหาเงินมีรายได้หลายช่องทาง เขาก็โดนเพื่อนหยุมหัว เพื่อนเกลียดนะคะ เออ ไอ้คนที่แบบอาจจะมีประเด็นกับคุณได้ด้วย นะคะ ในสังคมเพื่อนของคุณเนี่ยหยุมหัวกันใหญ่เลยนะคะ ต่อหน้าอย่างลับหลังอย่างกันใหญ่เลยนะ ต่างคนต่างไปด้วย นะคะ เออ ตอนหันหน้าเข้ากันเนี่ยก็เหมือนกับว่าคือมีการพูดระรานหรือว่าก่อกวนกัน หรือว่ามีการนินทากัน นะ แต่พอเหมือนกับว่า เออ มีการสวมหน้ากากให้กันด้วยนะ มีในเรื่องของการพูดถึงคุณก็อาจจะแบบเฮฮาปาร์ตี้นะ เหมือนจะนินทาคุณสนุกปาก แต่พอลับหลังเนี่ยนะคะ ก็อยู่หมัวกันเหมือนเดิม อารมณ์นี้เหมือนดีกันได้แป๊บเดียวนะ นี่คือพลังงานของเพื่อนร่วมงานของคุณนะคะ ก็รู้สึกว่า คุณก็ต้องเหมือนกับ เออ เขารู้สึกว่าคุณมีความสุขอะนะคะ เขาพูดถึงการที่ตัวของคุณเนี่ยมีความสุขนะคะ เอาตัวรอดได้เก่ง ประสบความสำเร็จมีรายได้ นะคะ ส่วนตัวของเขาเหรอก็ไม่รู้อนาคตจะเป็นยังไงนะคะ แต่เหมือนกับว่าโดนเพื่อนหยุมหัวเนี่ย ก็นะมีความสุขบ้างไม่มีความสุขบ้างนะคะ ทำเหมือนมีความสุขนะ แต่ดูสิเพิ่ง เพิ่งหยุมหัวกันนะ มานั่งหัวเราะนะคะ มานั่งหัวเราะหรือว่าพูดจาแบบหัวเราะใส่กันอะไรเงี้ย คือสวมหน้ากากนะคะ นี่คือสังคมเพื่อนของคุณนะคะ และ The Hermit ตรงนี้ผู้หลักผู้ใหญ่ดีกว่าเนาะ นะคะ ญาติพ่อแม่พี่น้องผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะมีการส่องการสืบดูชีวิตของคุณ มีความเป็นห่วงคุณ นะคะ เขามองว่าตัวของคุณเนี่ยก็เป็นคนที่อ่อนโยนอ่อนหวานจิตใจดีมีเมตตา เป็นคนขยันทำมาหากินเริ่มต้นธุรกิจการงาน เป็นคนที่ไม่อยู่นิ่งไม่อยู่เฉย มีความรับผิดชอบ มีความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ นะ ดูแลตัวเองได้นะ แล้วก็มีความนิ่ง มีความสุขุม มีอีโก้นะคะ เป็นคนที่เหมือนกับว่าคืออาจที่จะ ไม่ค่อยที่จะยุ่งวุ่นวายกับใคร เลือกที่จะ มีพื้นที่ส่วนตัวนะคะ เลือกที่จะไม่ติดต่อไม่พูดไม่คุยกับใคร ถ้าไม่จำเป็นนะคะ อาจจะด้วยอาชีพการงานของคุณด้วยแหละนะคะ ตำแหน่งงานเหมือนใหญ่โต หรือว่าเวลาต้องพูดคุยเนี่ยก็คือเหมือนกับถ้าคุณไม่ว่างเนี่ย คุณก็จะบล็อก หรือว่าคุณจะไม่ติดต่อสื่อสารกับใครเลย ถ้าไม่จำเป็นนะ เพราะว่าคุณเหมือนกับมีอาชีพการงานที่อาจจะต้องนะคะ อยู่ในพื้นที่ของคุณ อยู่ในตำแหน่งของคุณ นะคะ นี่คือสิ่งที่คนในครอบครัวนะคะ มีการมองเห็นคุณ สืบส่องอยู่นะคะ รู้ อยากรู้เรื่องราวชีวิตของคุณ แต่ไม่แสดงออกนะคะ ต่อมาคนรักเก่ามีไหม ใครมีคนรักเก่า คนรักเก่าอยากติดต่อมาหาคุณนะ คนรักเก่าคนคุยเก่าได้ ความสัมพันธ์เก่าที่อยากจะขอโอกาสนะ เพราะว่าสิ่งที่เขาเลือกความสัมพันธ์ที่เขาเลือกหรือว่านะเขาไปไม่รอดหรือว่าเขาไม่มีความสุข นะเขาอยากจะติดต่อพูดคุยมาหาคุณนะคะ บางคนนะคนรักเก่าภรรยาเก่าสามีเก่าก็อาจจะเคยเป็นครอบครัว นะเคยคิดจะสร้างครอบครัวไปด้วยกัน เคยคิดจะแต่งงานหรือว่าใช้ชีวิตคู่ไปด้วยกันก็มี นะในกรณีที่สามารถจะพูดคุยติดต่อได้ แต่ถ้าเป็นคนคุยเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะพลังงานของการอยากพูดคุยอยากติดต่อนะอยากสร้าง เอ่อครอบครัวอยากสานสัมพันธ์ อยากจีบอยากคุยอยากคบนะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นแฟนกันได้หรือเปล่านะตอนนี้เวลานี้ก็สืบก็ส่องก็ดูชีวิตของคุณ แต่ก็เห็นแต่การทำงานเห็นแต่คุณทำงานอะ ไม่มีโอกาสเลย เหมือนเขาจะหาโอกาสในการทักในการพูดในการติดต่อมาหาคุณในช่วงเวลาที่เขาว่างคุณว่างอะไรเงี้ยเหมือนมีความเกรงใจ นะนี่คือพลังงานของคนรักเก่าคนคุยเก่านะคะ และพลังงานของคนรักใหม่คนคุยใหม่คนรักใหม่ คนรักใหม่คนคุยใหม่ เป็นพลังงานของคนที่แบบเหมือนจีบคุณหรือว่ารักคุณชอบคุณแหละ แต่รู้สึกว่าคุณไม่เล่นด้วยคุณไม่เอาด้วยนะคะถ้าเป็นคนใหม่ที่ยังรู้สึกว่ายังไม่มีการ take action หรือว่ายังไม่แสดงออกความรู้สึกใดๆกับคุณ ในสิ่งที่เขาต้องการคือคุณถ้าเป็นผู้หญิงก็คือคุณสมบูรณ์แบบ คุณเพียบพร้อมที่จะนะได้เจอคู่รักคนรักที่ดีภรรยาสามีที่ดีให้คุณเป็น number one แต่ถ้าในกรณีที่นะคะ เหมือนเป็นพลังงานของคนที่ เรียกว่า อืมอาจจะ ไม่ได้พูดคุยกันนานแล้วห่างหายกันไปนาน คนคนนี้มีความรู้สึกว่าคุณไม่ได้ต้องการ ที่อยากจะมีความรัก เออ อดีตอาจจะเคยอยากนะคะเคยคุย อยากมีความรักอยากมีแฟนอยากสร้างครอบครัวนะคะคนคนนี้อาจจะหายเงียบไปไปทำอะไรไม่รู้ ดีดีๆนะคะคนนี้ก็กลับมาเหมือนเป็นคนใหม่อีกครั้งหนึ่งในชีวิตของคุณแต่รู้สึกว่าตอนนี้ที่กลับมาเนี่ยเห็นว่าคุณไม่ต้องการละคุณเหมือนเพียบพร้อมสมบูรณ์แบบแล้วคุณไม่ต้องการความช่วยเหลือจากใครคุณไม่ต้องการความรักจากใครคุณไม่ต้องการความเห็นอกเห็นใจจากใครเพราะว่าคุณเติมเต็มตัวเองได้ นี่คือสิ่งที่เขาเห็นตัวของคุณนะ The Empress สิบเหรียญอีก นะคะเห็นว่าคุณไม่ได้ต้องการความรักไม่ได้ต้องการอยากแต่งงานไม่อยากจะมีชีวิตคู่ไอ้คนใหม่ก็เลยไอ้คนใหม่ที่มันเป็นคนเก่าเนี่ยมันก็เลยกลับมาไม่ได้เพราะว่าคุณเลือกที่จะปฏิเสธนะหรือว่าเขาอาจจะเคยปฏิเสธคุณแล้วก็กลับมาไม่ได้ นะคะอันนี้ต้องไปขยายเองนะในด้านของความรักเพราะว่ารู้สึกว่ามัน มันมีความเป็นครอบครัวกันอยู่มันมีความอยากจะเป็น นะภรรยาสามีกันอยู่นะคะป้าข้างบ้าน ป้าข้างบ้านซึ่งเป็นเพื่อน สมัยเรียน เออ สมัยเด็ก นะ ป้าข้างบ้านเนี่ยไม่ได้เป็นเพื่อนคุณในโซเชียล แต่ทำงานเคยทำงานที่เดียวกัน นะคะ เออ มีความที่อยากจะ พูดคุยนะ ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบคุณ นะคะ ถามว่าเออทำอะไรอยู่ รวยยัง ประสบความสำเร็จหรือยังนะคะ เออ มีสายเปย์ไหม มีคนมาเปย์ไหม เก็บเนื้อเก็บตัวเชียวนะ เออ โซเชียลก็ไม่ได้เป็นเพื่อนกันนะ โทรศัพท์ก็โทรไม่ติดอะไรประมาณเนี้ยนะ ป้าข้างบ้านเนี่ยที่เป็นเพื่อนของคุณเนี่ย ที่เป็นเพื่อนสมัยเด็กสมัยเรียนเนี่ย ก็อยากจะถามไถ่สารทุกข์สุขดิบนะ เงินทองนะคะ เก็บออมถึงไหนละนะคะ มีให้ยืมเปล่า อารมณ์เนี้ย <laughs> เหมือนจะถามแต่เรื่องเงินเนาะ ป้าข้างบ้านที่เป็นเพื่อนสมัยเด็กเนี่ย ถามเรื่องเงินเนาะ เออ มีเงิน มี มีเงินเท่าไหร่แล้วล่ะ ประหยัดกินประหยัดใช้ เป็นคนประหยัดกินประหยัดใช้ เป็นคนขยันทำมาหากินเนี่ย รายได้เนี่ย หลายช่องทางเนี่ย เออ นะคะ พอจะมีให้ยืมไหม <laughs> นะคะ ป้าข้างบ้านเพื่อนสมัยเรียนนะคะ ก็ประมาณนี้นะ มีการที่แบบ เหมือนอยากถามไถ่เรื่องราวของคุณนะคะ ไม่ได้เป็นเพื่อนกันในโซเชียล ติดต่อไม่ได้ และ และ พลังงานของคุณ ณ ตอนนี้เวลานี้ในสิ่งที่พวกเขา นะ ผู้คนเหล่านี้ที่เห็นคุณเนี่ย เหมือนตัวของคุณได้หันหลังให้กับอดีต อดีตที่มันเหนื่อย อดีตที่มันเจ็บปวดเสียใจ อดีตที่ลำบาก ทำงานลำบาก หาเงินเหนื่อย แต่ไม่รวยสักที นะ ตอนนี้เวลานี้คุณเป็นเดอะสตาร์แล้ว คุณประสบความสำเร็จ มันก็มีบางอย่างบางเรื่องที่ตัวของคุณเนี่ยเหมือนจะได้รับในเรื่องของรายได้ หรือว่าผลผลิตที่คุณลงทุนไป นะคะ แล้วทำให้ตัวของคุณเนี่ยคือต้องรอนะ รอในเรื่องของความสำเร็จ รอในเรื่องของชื่อเสียง รอในเรื่องของการที่แบบ เออ ร่ำรวยเป็นเศรษฐีอะไรเงี้ย ก็นะคะ บางคนท่านก็ ณ ตอนนี้เวลานี้อาจจะเลือกอาชีพที่เกี่ยวกับคำพูด การสื่อสาร เป็นหมอดู งานโซเชียลนะคะ งานส่วนตัว ธุรกิจส่วนตัว ขายของเครื่องประดับนะคะ เครื่องสำอางนะคะ หรือว่าของใช้ในโซเชียลต่างๆ หรือว่าเป็นคนที่ใช้คำพูดในการทำมาหากินในการสร้างรายได้ นะคะ ตอนนี้หันหลังให้กับอดีตไปแล้ว หันหลังให้กับสังคมที่วุ่นวายไปแล้ว นะคะ สิ่งที่คุณเป็นณตอนนี้เวลานี้ ก็รู้สึกว่าผู้คนก็น่าที่จะเหมือนกับมองว่าคุณถอยห่าง คุณหันหลังให้กับพวกเขา คุณไปใช้ชีวิตที่คุณเลือกนะคะ คุณไปเลือกความสุขให้กับตัวเอง คุณไปเลือกทำในสิ่งที่คุณชอบนะคะ ชีวิตที่สงบสุข ไม่ต้องการความวุ่นวายนะคะ เหมือนหนี เหมือนหลบผู้คนเหมือนหนีปัญหาเลย แต่มันก็มีบางคนนะที่สืบที่ส่อง ที่ดูชีวิตของคุณ ที่รู้สึกว่ายังตามติดตามดูชีวิตของคุณอยู่ แต่ไม่สามารถที่จะเรียกว่ากลั่นแกล้งคุณได้นะ toxic ใส่คุณไม่ได้ละ พูดจาว่าร้ายคุณก็ไม่ได้นะคะ นินทาใส่ร้ายป้ายสีคุณก็ไม่ได้ ทำให้คุณหมั่นไส้ก็ไม่ได้ ทำให้คุณโกรธก็ไม่ได้ จะแซะจะแหย่จะกวน ยียวนกวนประสาทคุณทั้งต่อหน้านะ ทั้งลับหลังก็ไม่ได้ ถ้าทำในโซเชียลคือคุณก็อาจจะบล็อกอะไรเงี้ย คุณอาจจะไม่สนใจ นะคะ มันก็ไม่มีประโยชน์ ทำให้เขารู้สึกหงุดหงิด นะคะ ก็ได้แต่ส่องเห็นความสำเร็จ ส่องเห็นความสุข ส่องแล้วเจ็บปวด ส่องแล้วรู้สึกว่าคุณดูมีเป้าหมาย คุณดูมีอนาคตที่ยาวไกล คุณดูเป็นคนที่แบบเป็นนักรบ เป็นนักสู้ เป็นคนที่เก่ง เป็นคนที่สามารถหลุดพ้นจากความทุกข์ปัญหาต่างๆ ได้ ความเจ็บปวด ความเสียใจ คำพูดนะคะ ความ toxic ต่างๆ คุณหลุดพ้นแล้ว เขาส่องเขาดูชีวิตของคุณ แล้วเขารู้ว่าคุณเป็นคนที่แบบตัดนะคะ ตัดคน ตัดกลุ่มคนเหล่านี้ กลุ่มคน toxic กลุ่มคนคิดไม่ดี กลุ่มคนขี้อิจฉา กลุ่มคนขี้นินทานะ คุณตัดจบหมดเลย ไม่เอามาเป็นเพื่อนเลย นะคะ เออ เอาออกไปจากโซเชียลนะคะ แต่ก็ยังมีบางกลุ่มบางคนที่ตามราวีคุณ นะคะ แต่คุณก็ไม่สนใจนะ คุณ คุณรับได้ ตอนนี้คือจัดการได้กับความรู้สึก จัดการได้กับความคิดนะ คุณมั่นใจในตัวเองมาก คุณเป็นที่รักของเพื่อน แล้วก็สังคมในโซเชียล คุณเป็นที่รักของผู้คน ชื่นชมในความรู้ความสามารถของคุณ นี่คือพลังงานที่ผู้คนได้เห็น บางคนที่อิจฉาคุณที่สืบที่ส่องที่ดูชีวิตของคุณนะ เพื่อนสังคมเก่าๆเนี่ย ก็ได้แต่สืบก็ได้แต่ส่อง แต่ไม่สามารถเข้าใกล้คุณได้ ไม่สามารถกลั่นแกล้งคุณได้ ไม่สามารถทำร้ายหรือว่าขัดขวางความเจริญก้าวหน้าความสำเร็จของคุณได้ นะคะ นี่คือพลังงานของคุณในสายตาของผู้คนเหล่านี้ อย่าลืมกด subscribe ไลค์แชร์และพลังงานขอบคุณทุกการติดตามค่ะ